เป็นปลาย้อนสดค่ะ
ครับ สดๆเลยครับ อันนี้ขายจานเท่าไหร่ครับอันนี้
จานละ50ค่ะ
อ๋อเอาจานหนึ่งครับเอาตรงนี้เลยเด้อปลาสดขนาดพี่น้อง เป็นๆเลยครับ ปลายอน
แม่โขงออนทัวร์
ครับสวัสดีครับ
วันนี้จะได้ดู
<laughs> เอาแม่ไปซาวครับ ครบบ่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ของแซ่บสดๆเลยพี่น้องปลายอนครับ
ปลายอนน้ำโขงค่ะ
มาก็ได้3เมนูครับพี่น้องอาหารพื้นบ้านของชาวริมโขงครับ ปลาคอไหม ปลาพี่น้องครับมาทางใต้คนหลายแห่งครับพี่น้องบนอย่างผมมีเลยครับหนาแน่นขนาดคนเลยนะ
โล60ค่ะ
ปลาสกางครับพี่น้อง ปลากดปลาเสื่อมอู้หนูไหมนี่ไหมหนูพุกครับพี่น้อง
สั่งไว้เมื่อนั้นเขามาหาเขาโทรหาเขาบ่ติด
เฮ็ดซอยเผือกครับหลายขนาดครับ
ซื้อขนมสองอัน
เขียดหน้าเขียดหมูได้หลายครับพี่น้องครับ ปิ้งปิ้งปิ้งพี่น้องหลายขนาดเลยครับ
เขียดหมูนี่เขียดหน้านี่ใหญ่นี่
เขียดพี่น้อง
เด้อนี่เด้อ
อันนี้50 บาทบ่ครับ
จ้า
เอาคู่หนึ่งครับ เอาเขียดคู่หนึ่งครับ เอาเนี่ยครับ เอาตัวนี้แหละ50 บาทพี่น้อง เขียดหมูครับ ปิ้งปิ้งแมลงพี่น้อง นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้าครับ ของกินของขาย จากแขวงคำม่วนครับพี่น้องหลายขนาดเลยครับโดยเฉพาะเผือกกับมันพี่น้องหลายพุ่นนะโอ้เป็นกองเลยโคตรบ้าครับแม่ค้าเผือกกันนะ
อันนี้โล25 บาทจ้า
อ๋อ25 บาทต่อโลเผือกพี่น้อง
เขาจะไม่บอกให้เจ้า
ไอผมโลนึงเนี่ยครับ
ยายคือเอาทงตัวแจ็คดีรถเนาะยาย
โล25 บาทเนาะ มันบ่คันคอบ่ครับ
บ่แซ่อร่อย
บ่ เผือกบ้านเฮาเนาะเผือกธรรมชาติเนาะ ไปคันเลือกใครรถครับผมเลือกบ่เป็น คือเผือกมือเผากินพี่น้องครับแก้หนาวขนาดอากาศกลับมาหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล
นี่คือบรรยากาศพี่น้องครับเมืองครับ ยามนี้เผือกมันขายดีครับพี่น้องเผากินนะมกใส่ขี้เถ้าครับพี่น้อง
เออนี่เอื้อน้อง
โอ้ปลาคอไปนี่ ตัวใหญ่ตัวน้อยมีทุกไซส์เลยครับ เอาเงินไหมครับ
ค่ะซื้อมายังบ่อยากได้แล้วค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นส่งมาแพงแล้วค่ะ มันบ่มีกระซ้ำใส่ใส่กระซ้ำกระซ้ำทิ้งกระซ้ำมันละ
เป็นดาราไหมหลากหน้าครับพี่น้อง
7 โล
มาพี่น้องมาต้นเอาด้วยกันครับ อากาศดีขนาดเลยพี่น้อง ปลาพี่น้องครับหนูพุกครับหนูหวายพี่น้อง
นี่ก็ซื้อ
แม่ดาพี่น้องครับ
โตลูกตื่นเลยนี่
ค้อนไม่มีอยู่ยังไง
เพื่อกันไปแล้ว
อะไร ปูโลอะไรนะ
บรรยากาศยามนี้พี่น้องครับเขียดหลายขนาดเลยทั้งเขียดโมและเขียดไส้นะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เก็บถุงเยียงเลยครับเขียดนะครับหลายขนาด
มันย่างไปหาเจ้าค่ะมันย่างไปหาเจ้าเราไม่กินมันมาหาคน
ไปตามหาแมงดาแล้วมารถพี่น้องขาดตัวที่บ้านครับแมงดาครับพี่น้องแม่ค้านี่
3 โต 50
อ๋อแล้วที่ดีครับนี่
ตายละมั้ง
โอ้มันตายเนาะ3 ตัว50 บาทพี่น้องแมงดานะ
ตัวนี้3 ตัว 10 ตัวนั้นตัวละ10 บาท
อ๋อครับครับ
ตัวมันตายละ10 บาท
ครับ
นกมันเลย เอาโลนึงป่ะแม่
ทั้งแมงดาทั้งกระปูแดงครับพี่น้องยามนี้นะ แต่ว่าเขียดหลายกว่าครับมาเมื่อนี้ครับพี่น้อง นี่คือสุดยอดตลาดขายของป่าอาหารตามฤดูกาลที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ มีทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็เช้าวันพฤหัสบดีครับ
อันนี้ปลาอะไร
ปลายอนปลาทราย แมลงครับพี่น้องเห็ดบด
เอาสองกองบ่
9 ขีด 130 117 บาท
หอยทรายหอยตลับครับร้านนี้ครับ
เลยยาย
ปลาในเมไข่ครับพี่น้อง
อันนี้วันที่จะว่า150นะ
ผู้ทางเลือกกินครับของกินเถอะนะ เขียดครับพี่น้องครับ
10 โลแล้วค่ะ
สดเลยครับทั้งเขียดทั้งเทามากระมุกพี่น้องร้านนี้ครับ
เป็นขีดจะได้ทำไปซื้อนะ ตื้มเจ้านี่ก็4 ขีดแล้วมันเกือบครึ่งโลแล้ว
แม่ค้าเอาถุงหนึ่งแม่ค้า
ใส่ถุงใส่ถุง
มะเขือเทศหนึ่งถุง ถุงละ10 บาทเอาถุงละ10บรรยากาศในช่วง7 โมงครับพี่น้องเต็มไปด้วยผู้คนมาหาซื้อของแซ่บพี่น้อง ทั้งเผือกแมงดาเขียดทราย เขียดหมูหลายขนาดเลยครับพี่น้องปูแดงกับพอมีให้กินอยู่ครับ ของกินเต็มริมโขงที่อำเภอธาตุพนมเลยครับรอติดตามได้ครับพี่น้อง มีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสบดีครับจุดผ่อนปรนชั่วคราวตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ
ได้อยู่ดอกเนาะ อันนี้เพิ่นก็มาถึงแห้งกันจ่ายเงิน
กระตกยาง10 บาทตัวใหญ่นะนะตัวใหญ่ๆนะ
ใส่ไม่ต้องมาเลยแม่
แม่ค้านี่หมกหยังแม่ค้านี่นะ หมกหยังครับอันนี้
หมกสมองค่ะ หมกปลาซิว
หมกปลาซิว
ค่ะ
เอาหมกปลาซิวหมกหนึ่งเลยแม่ค้าเด้อ จักบาทครับ
จ้า 10 บาทค่ะ
เอาหมกหนึ่งครับ หมกปลาซิว 10 บาทพี่น้อง
อันนี้ซาว หมกปลาซิวน่ะ 10 บาท ถือได้ไหมเอ้ย
ปิ้งไก่ หมกสมอง หมกปลาซิวพี่น้อง หน้ากากหมูครับ ร้านนี้ครับ
อันละ 20 บาท 10 บาท
ราคา 10 บาทที่ถืกพี่น้องเอ้ย
จ้า
ครับ
พอกินค่ะ
พอดีกินพอดีแซ่บเลยครับพี่น้อง เช้านี้นะ
6,000 น่ะคือ 2 บาท
2 บาทก็ยังบ่อยากฮอดครับ
อันนี้นะ
อันนี้จะเป็นทางเข้ามาตลาดนัดพี่น้อง จะเป็นพวกขายมะกล้วยแล้วก็พวกเสื้อผ้าครับ ข้างหน้าของตลาดก็จะมีพวกร้านขายพืชผัก ต้นไม้ปลูกครับพี่น้อง พวกมะเพ็ด ต้นดอกไม้ครับ พวกกุหลาบ แล้วก็มีบักม่วงครับพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองมีขายครับ ด้านหลังของเทศบาลธาตุพนมครับพี่น้อง บ่อนนี้นะ พวกสินค้า พวกกระติบข้าว พวกนึ่งข้าวก็มีครับพี่น้องข้างหน้านะ ก็มาเลาะหากินของแซ่บ มาซื้อสินค้ากันได้ครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็เช้าวันพฤหัสบดีครับพี่น้อง มาเลาะด้วยกันเด้อพี่น้อง ตลาดใหญ่ขนาดเลยครับ
แม่ไปไหนวะ ไปบ้านใครวะ มันหลง หลงจนกูไปถูก